ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะ Pop It อีกถุงนึงนะคะถุงนั้นก็แกะไปแล้วอีกถุงนึงนะคะ
นี่ของใหม่นะคะนี่ของใหม่
แต่อันนี้มันหนักมากหนักกว่าเดิมอีกอะค่ะไปแกะกันเลย
แกะเลยไหนดูสิโอ้โห
อุ้ย
เยอะมาก
อุ้ยเยอะมาก
ใครสั่งไว้
โอ้
มารับได้เลยโอ้โห
เต็มมาก
เอาแล้วก็นับนะคะมีคิตตี้ด้วยเหรอคะแล้วก็นับนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มันหล่นอันนึง
เก็บขึ้นมา นับเลยมีอะไรบ้าง
อุ้ยหล่นอีกอันนึงนะเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะอุ้ยเราอยากได้ตัวเนี้ย
โอ้โหเต็มเลยเอาน้องนับกี่อันนะมีกี่อันนับเลยค่ะ
มีหนึ่ง
ไหนแยกไว้ตรงนี้เอาแยกรวมอันนี้มันไว้อย่างงี้
มีหนึ่งคือดาวนะคะ
รีวิวไปด้วยเลยค่ะ
สองอยากได้
เร็วๆ
สองกระต่ายน้อยอยากได้มาก สามเป็นรูปดาวอีกอันหนึ่งนะ
โอ้ครับครับ
สี่เป็นยูนิคอร์นแบบ
โอ้โห
ยูนิคอร์น อันนี้เป็นแบบว่าหกแปดเหลี่ยม
ห้าตรงโค้งนะ
แล้วก็เป็น
เป็นนกฮูกโอ้โหนกฮูกน่ารัก
นกอีกตัวหนึ่ง
ไปแล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วกี่อันกี่ชิ้นลูก
นกคิตตี้สอง
กี่ชิ้นแล้วไม่ให้นับด้วยเดี๋ยวเราเดี๋ยวของมาไม่ครบ
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอันแล้วคิตตี้
โอ้โห
หกแล้วก็เจ็ด
โชว์ด้วยค่ะนี่รูปลายดาวนะคะใครอยากได้ไหนดูไว้ได้เลยนะคะ
แปด ดาว สิบ
โอ้โห้
เการูปอะไรอ่ะ
แปดละ อันนี้แมง
ไม่แน่ใจนะเดาเองนะ ตัว จะไปเป็นคิตตี้ตัวหนึ่งมี
โอ้ยคิตตี้น่ารักคิตตี้สีพาสเทลนะคะ
วงกลม
วงกลม
หัวใจ
หัวใจมีสองอันสามอันเนี่ยสี่อันใจ
อมองอาร์ตอมองอาร์ตทุกอย่างมารวมกันสิพี่นับไม่ได้ อมองอาร์ตแล้วก็ลูก คัพเค้ก แก้วน้ำมีสองสี
มีสีพาสเทลกับสีใหม่อะสี colorful อันนี้จะเรียกว่าสี colorful นะคะ อันนี้จะเป็นสี rainbow
รูปร่างเหมือนเป็นหมีนะคะ
ใช่เป็นหมี
โบ
โบ
อุ้ยตรงใหญ่มากเลยตรงเนี้ย
อันนี้สี colorful นะคะสีใหม่นะคะสี colorful
แล้วก็โบมีอีกอันหนึ่งหัวใจ แล้วก็เป็นหัวใจอีกอันหนึ่งนะคะ หมี เป็นวงกลม เสื้อสอง
ผีเสื้อใครอยากได้ผีเสื้อนี่มาแล้วนะคะของมาแล้ว
เสื้อ คิตตี้
คิตตี้นี่น่ารักมากสีพาสเทล
ไม่อยากได้คิตตี้ด้วย แล้วก็จะเป็นหัวใจ
ใจ
แปดเหลี่ยม
โอเค
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามอัน แล้วก็อันนี้ เป็นคัพเค้ก
ค่ะ ค่ะโอ้โหเยอะมากเลยนะคะมาของรอบนี้มาเยอะมากเลยใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะโฟกัสพร้อมขายไหม
ไม่อยากได้ตั้งแต่ เราจะได้ แต่เราอยาก ไม่พร้อมค่ะ
<laughs> พร้อมหน่อยสิลูก
มันอยากได้หมดเลยอ่ะ
<laughs> ถ้าช่วยกันขายให้หมดเราจะแบ่งให้เดี๋ยวแกะให้นะคะเดี๋ยวแกะให้เรามีปลาหมึกสองตัวมีไฟด้วยนะตัวนี้ปลาหมึกมีไฟ
แต่เราขายเราไม่ได้ขายไม่ใช่หรอ
ใช่เราไว้เอามาเล่นลองเปิดดู
มาเล่นกันนะไม่ไฟแบบนั้น
ไม่รู้จะเปิ ยังไงนะแม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวแกะก่อนได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวแกะให้
แกะ
ขอตัวไปก่อนนะคะ
เราไปกันนะคะบ๊ายบาย
ใครสนใจทักเรามาได้เลยนะคะ เรามี Pop It นะคะอันละ69 บาทนะคะ สีสดสันสวยงาม ว้าวเอาบ๊ายบายก่อนโฟกัสบ๊ายบายอ่ะฝากไลค์โฟกัสฝากไลค์
ฝากกดติดตามช่องโฟกัสแอนด์โฟล์ค Channel นะคะ
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe
แล้วกดซื้อของให้เราด้วยนะคะ
อุดหนุนโฟกัสด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อ่ะโฟกัสสวัสดีครับก่อนน้องโฟกัสสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวแม่ให้เร็วสวัสดีค่ะอู้ <laughs> สวัสดีครับ
เรามีปลาหมึกแบบไม่มีไฟด้วยนะ เป็นสีชมพูกับสีเทากับสีเทาค่ะ
โอ้เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลย
มันจะเปิดไฟหนูเห็น